นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อย ชาติ ติฏฐชาดก ชาดกว่าด้วยการหยั่งรู้อัธยาศัยใจคอผู้อื่น ในสมัยพุทธกาลนั้น หากจะเปรียบความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาให้รู้ค่ามั่นคงและสูงส่งได้ชัด ท่านว่าเปรียบได้กับหิมาลัยมหาบรรพต มหาชนในภารตประเทศจึงพากันสละเพศฆราวาสออกบวชเป็นพระภิกษุอย่างมากมาย ในจำนวนมหาศาลของสงฆสาวกนั้น ได้บังเกิดพระอรหันต์และเถระผู้รู้ธรรมอีกมากมาย เหล่าพระเถระต่างช่วยกันอบรมสั่งสอนภิกษุใหม่ให้ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากันเป็นหมู่เหล่า เมื่อติดขัดบกพร่องข้อธรรมใด พระเถระผู้สอนจะอธิบายแก้ไข แบ่งเบาภาระถวายพระพุทธศาสดาได้เป็นอย่างมาก พระสารีบุตรเถระแม้จะดำรงศักดิ์เป็นธรรมเสนาบดีเบื้องขวา ก็ยังมิได้ละเลยภารกิจนี้ ยังแสวงหาที่วิเวก นำพาศิษย์ออกบำรุงภาวะจิตให้เป็นสมาธิอยู่เนืองๆ ท่านมักเลือกเจริญสมาธิในป่าช้า ศิษย์หลายรูปสงบเย็นสามารถบรรลุญาณระดับต่างๆได้ดี
นิมิตนั้นเป็นสิ่งลวง จงปฏิบัติสมาธิภาวนาต่อไป อย่าได้หลงภาพลวงนั้น เธอจะเสียเวลาเปล่า
ยังมีศิษย์บวชใหม่รูปหนึ่ง แม้พระเถระผู้สั่งสอนจะดูแลมานานถึงสี่เดือน และภิกษุใหม่จะปฏิบัติดีเพียงใด ความก้าวหน้าทางสมาธิก็ไม่บังเกิดแม้แต่น้อย
สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง โอ้ย ยากจริงหนอ
พระสารีบุตรซึ่งคอยสอดส่องดูความก้าวหน้าศิษย์ใหม่มิได้ละเลย เริ่มระลึกได้ถึงคุณสมบัติของผู้เป็นพุทธเวไนยะที่ใครก็ไม่อาจสั่งสอนได้นอกจากพระพุทธองค์
เป็นดังนี้หรือ ต้องทดสอบให้เพ่งซากศพในอสุภกรรมฐานดูสักครั้ง
เมื่อย้ายให้ภิกษุใหม่เข้าในอสุภกรรมฐานกับซากศพอันเป็นอนิจจังธาตุซึ่งพระวิปัสสนาทั่วไปใช้ตัดกิเลสก่อนเป็นบทแรก แต่แล้วพระภิกษุใหม่ก็มีอาการทนทานมิได้ สำร้ายถึงกับลุกออกจากอาสนะด้วยกริยาประหนึ่งผู้ป่วยได้ของแสลง
กระผมคงบวชเสียผ้าเหลืองแน่แล้ว ถึงทนต่อกรรมฐานเช่นนี้ไม่ได้
พระอัครเสนาบดีแน่ใจแล้วว่าศิษย์ท่านเป็นพุทธเวไนยะจึงให้เลิกปฏิบัติไปพักบำรุงกายใจในกรดนอกป่าช้า
เราจะนำเธอเข้าเฝ้าเบื้องพระพักตร์พระบรมศาสดาเพื่อขอพระมหากรุณาธิคุณเหตุเพราะเกินกว่าบารมีเราสั่งสอนได้แล้ว
วันต่อมาพระสารีบุตรก็เข้าเฝ้ากราบทูลความเป็นไปทั้งหมดแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระกันทกุฎีวิหารเชตวัน เมื่อสดับดังนั้นแล้วพระบรมศาสดาก็ทรงเข้าบุพเพนิวาสานุสติญาณอันเป็นการระลึกชาติหนหลัง พระพุทธองค์ตรัสเล่าอุปนิสัยภิกษุใหม่ว่าเมื่อหลายชาติหลังๆท่านได้กำเนิดเป็นช่างศิลปะช่างทองมาโดยตลอดจะแช่มชื่นสบายใจก็ต่อเมื่อได้อยู่กับความสวยงามเท่านั้น เมื่อทรงหยั่งรู้อัธยาศัยจากที่มาในอดีตชาติของภิกษุนี้แล้วก็เมตตาประทานโอวาทแก่พระสารีบุตร ภิกษุนี้เคยอยู่กับสิ่งสวยงามภาวะจิตได้บำรุงมาอย่างนี้เมื่อมาพบของไม่งามจึงไม่ต้องอัธยาศัย พระสารีบุตรเธอไม่ได้บรรลุอาสยานุสยญาณจึงฝึกศิษย์นี้ไม่ได้ผล พระพุทธองค์ทรงโปรดให้พระธรรมเทศนาบดีกลับไปดูแลศิษย์อื่นโดยให้ปล่อยภิกษุใหม่ที่เป็นพุทธเวไนยะไว้ในพระอนุเคราะห์ของพระองค์ ลำดับนั้นภิกษุใหม่ผู้เป็นเวไนยะก็ได้รับความเปลี่ยนแปลงอันต้องนิสัยเดิมจากพุทธานุภาพจีวรที่ครองอยู่กลายเป็นผ้าใหม่เนื้อนุ่มเบาสบาย สถานที่เจริญกรรมฐานก็ได้รับพระพุทธานุญาตให้ใช้สวนมะม่วงด้านหลังพระเชตวัน ที่นั่นมีศาลาเจริญธรรมหลังใหม่อยู่กลางสวนดอกไม้ทรงเนรมิตบึงใหญ่มีกอบัวออกดอกอยู่เต็มบึงมีดอกที่เกิดเฉพาะหน้าของภิกษุใหม่ดอกหนึ่งสวยงามใหญ่โตเป็นพิเศษ บัวเนรมิตดอกนั้นเต่งตูมอยู่ระยะหนึ่งแล้วค่อยผลิกลีบออกแบ่งบานดุจกันกับวัยเยาว์สู่แรกเดรุณรุ่นหนุ่มสาวแล้วเบ่งบานสะพรั่งอวดฝักและเกสรเรนูอาบแสงตะวันอยู่จนบ่ายคล้อย ภิกษุหนุ่มพิจารณาแล้วรำลึกถึงวัยกลางของสังขารอันสมบูรณ์ขั้นสุดท้ายไม่มีสิ่งใดให้น่าทัศนาอีก ครั้นตะวันคล้อยต่ำกลีบบานของบัวงามก็เสื่อมทรามลง เรนูสีสดพลอยเฉาพร้อมกลีบรอวันร่วงหล่นดุจวัยปลายในชีวิตคนที่มิอาจรั้งสังขารให้เสพสุขอยู่หนแห่งแหล่งที่ของตนได้ และเมื่อสนธยาฉาบทาขอบฟ้าด้านตะวันตกสัจธรรมข้อสุดท้ายของสังขารก็ปรากฏให้เห็น ดอกบัวแสนสวยอันอุปมาว่าเป็นสังขารร่างกายและลาภยศสรรเสริญนั้นก็พลันถึงการดับสูญลงเป็นอนิจจัง และความร่วงโรยของกลีบบัวที่พระพุทธองค์ทรงเนรมิตขึ้นก็ได้สร้างปฐมมรรคบังเกิดแก่จิตภิกษุใหม่โดยง่ายสามารถระลึกรู้ความร่วงโรยแห่งสังขารเลิกให้ความสำคัญติดยึดกับทุกสิ่งอันบำรุงสังขารโดยรวดเร็ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้วาระจิตแห่งศิษย์พระสารีบุตรนี้จึงทรงเปล่งรัศมีพุทธวาจาเตือนสติให้รู้ทางทิพย์ญาณ เธอจงตัดสิเนหาของตนให้ขาดเหมือนเด็ดดอกบัวในฤดูสารทฉะนั้น เธอจงพอกพูนทางแห่งความสงบพระสุคตทรงแสดงพระนิพพานแล้ว ครั้นเย็นย่ำค่ำลงพระสารีบุตรเถระผู้เป็นครูบาอาจารย์ก็กลับมารับศิษย์กลับไป
กระผมอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว บัดนี้สิ้นอาสวะกิเลส จะครองกายอยู่ในศีลบริสุทธิ์ ดำรงธรรมของพระพุทธองค์ตลอดชีวิต
สาธุ ขอให้เธอสำเร็จถึงนิพพานเถิด
การบรรลุธรรมของภิกษุบวชใหม่ครั้งนี้ยังความโสมนัสยินดีในพระบารมีของพระพุทธองค์แก่สงฆ์สาวกยิ่งนัก ทรงตรัสอธิบายว่าการรู้จิตใจผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งธรรมดาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์แม้ในอดีตชาติขณะทรงเสวยชาติในสำนักพาราณสีก็ยังสามารถรู้อัธยาศัยได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาแล้ว พระองค์ทรงตรัสเล่าติฏฐชาดกความว่า ในอดีตกาลยังมีราชบัณฑิตสอนธรรมอยู่ในราชสำนักกรุงพาราณสี ครั้งหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตทรงเรียกหาด้วยเหตุไม่สบายพระทัยเรื่องอาชามงคลของพระองค์
มหาราชมีราชกิจใดพระเจ้าค่ะ
เมื่อราชบัณฑิตทราบว่าพระเจ้ากรุงพาราณสีกลุ้มพระทัยเรื่องอัศวราชม้ามงคลไม่ยอมดื่มน้ำอาบน้ำมาหลายเวลา เป็นอาการแปลกประหลาดไปก็ให้คำมั่นไว้
มหาราชโปรดวางพระทัย ข้าพระองค์อาจจะแก้ไขให้อาชาคู่บารมี กลับมาเป็นปกติได้โดยเร็ววันพระเจ้าค่ะ
อันราชบัณฑิตท่านนี้มีบารมีธรรมสูงสามารถรู้จิตใจผู้อื่นเพราะเข้าใจในอัตลักษณ์ของชีวิตดีท่านรู้ว่าอาชาสิทธิ์คู่พระทัยเหนือหัวซึ่งมีที่มาจากตระกูลดีเคยแต่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเครื่องบำรุงอย่างดีมาก่อนเพราะพระเจ้าพรหมทัตทรงทนุถนอมไว้ปานบุรุษในราชสกุลผู้หนึ่ง ครั้นมีเหตุดื้อรั้นไม่ยอมลงท่าน้ำที่เคยใช้อาบและดื่มกินโดยที่ไม่ได้เจ็บป่วยบางครั้งก็ดิ้นรนจนสุดที่คนเลี้ยงม้าจะควบคุมได้
โอ้ย เป็นอะไรไปเนาะพ่ออัศวราช พ่อไม่ลงท่าน้ำหลายวันแล้วนา เฮ้ย วันนี้ก็เป็นอีกแล้วเหรอ พ่อเป็นอะไรไปเนาะ เอาเถอะเอาเถอะ เมื่อไม่ยอมลงท่าน้ำก็กลับไปยังโรงอาชากันนะพ่อนะไป
เรื่องราวนี้ราชบัณฑิตรับรู้ในวันแรกที่ทราบเหตุก็แน่ใจว่าม้ามงคลรังเกียจบางสิ่งที่ท่าน้ำนั้น คิดได้ดังนั้นราชบัณฑิตจึงเร่งออกไปยังท่าน้ำที่อัศวราชเคยใช้ลงอาบและดื่มกินพบว่ามีม้าไร้สกุลรุนชาติลงมาดื่มน้ำอาบน้ำกันเป็นที่เอิกเกริกวันรุ่งขึ้นจึงมาดักรอตรงทางผ่านไปท่าน้ำนั้น
อาบน้ำนะลูกพ่อ อุ้ย น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
วันนี้เมื่อคนเลี้ยงม้าพาม้ามงคลมาอาบน้ำอย่างท่าน้ำท่าเก่า ม้าก็เกิดพยศขึ้นอีก
เอาเอาเอา หยุดสักทีเถอะพ่อ ยังไงยังไง วันนี้ข้าก็จะต้องนำพ่อลงท่าน้ำให้ได้ ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วนะ อื้อ อื้อฮึ
หยุดก่อนเถอะท่านผู้เลี้ยงม้า ท่านจงนำม้าอัศวราชไปดื่มกินที่ท่าน้ำอื่นบ้างเถอะ ดูแต่คนเราสิ ยังเบื่อของซ้ำๆจำเจได้
โอ้ จริงดังคำท่านราชบัณฑิตแน่ๆ ดูเอาเถอะพ่อคุณของกระผมหายพยศแล้ว มามะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่อาบน้ำกันนะพ่อนะไปที่ท่าต้นน้ำกันดีกว่าไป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 
นอกจากเลิกพยศแล้วม้าคู่บารมีพระเจ้าแผ่นดินยังลุกขึ้นให้จูงไปยังท่าต้นน้ำแต่โดยดี
โอ้ไม่น่าเชื่อคราวนี้มาง่ายเชียวสงสัยเพราะพ่อไม่อยากลงท่าน้ำเก่านี่เองพ่อก็คงเบื่อเหมือนราชบัณฑิตว่าไว้แน่ๆละสิ <laughs>
ที่คนเลี้ยงม้าเข้าใจเช่นนี้เป็นการดี เพราะราชบัณฑิตรู้จิตใจคนเลี้ยงว่าหากอธิบายเรื่องสกุลรุนชาติและเกียรติของอาชาในก็คงไม่เข้าใจนักสู้ให้เข้าใจแบบง่ายๆก็ได้ผลเช่นกัน แต่นั้นต่อมาอัศวอาชาในของพระเจ้าพรหมทัตก็มิได้ดื้อดึงอีกเลยคนเลี้ยงก็บำรุงอาหารและทำความสะอาดให้อย่างดีจนสง่างามพ่วงผีดังที่เคยเป็น เหตุอันเกิดเพราะไม่ต้องอัธยาศัยดังที่ผ่านมานี้เมื่อนำเข้าทูลรายงานพระเจ้ากรุงพาราณสีก็ชมเชยในสติปัญญาอย่างรู้แม้กับจิตใจสัตว์เดรัจฉาน
เหตุที่ม้าราชมงคลไม่ยอมลงไปในท่านั้นก็เพราะไม่ต้องการอาบน้ำร่วมกับม้าไม่มีสกุลตัวอื่นๆพระเจ้าค่ะ
อันอาสยานุสยญาณการยังรู้อัธยาศัยของผู้อื่นเช่นนี้นับเป็นบารมีแต่พระโพธิสัตว์ ราชบัณฑิตแห่งเราจงบำรุงคุณธรรมไว้ให้จงดี จะเป็นที่พึ่งของเวไนยสัตว์ได้ในภพหน้า
ในชาติภพนั้นเมื่อหมดอายุขัยทุกคนก็ดับขันจากกันไปตามวาระกรรม ในสมัยพุทธกาลม้ามงคลอัศวราชกำเนิดเป็นพระภิกษุช่างทองพระเจ้าพรหมทัตกำเนิดเป็นพระอานนท์ ราชบัณฑิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า อัญญมัญเยหิ ติตเถหิ อัสสังปาเยหิสารถิอัจจาสนัสสะปุริโส ปายาสัสสปิ ตัปปติ ดูก่อนนายสารถีท่านจงยังม้าให้อาบน้ำและดื่มน้ำที่ท่าโน้นบ้างท่านี้บ้าง แม้ข้าวปายาที่คนบริโภคบ่อยครั้งคนก็ยังเบื่อได้